สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ เช้านี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันแห่งความรักนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีความรักนะครับ ยืนยาวนะครับ อยู่ด้วยกันตลอดไปนานๆนะครับ ก็วันนี้มามาดูเล้าไก่ไข่นะครับ เล้าไก่ไข่นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบขึ้นกรงตับนะครับ ขึ้นกรงตับจำนวน สองร้อยสี่สิบ ตัวนะครับ นี่นะครับเป็นกรงตับของเรานะครับ ที่ออกแบบเองนะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับ ภาพรวมนะครับในการดูแลไก่ไข่นะครับ ให้ได้คุณภาพนะครับ แล้วก็ผลิตไข่ให้เราได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ไก่สุขภาพดีด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเรามาพูดถึงกันนะครับ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับ ท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้วนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอคร่าวๆนะครับ จากที่เราได้ศึกษามานะครับ ประสบการณ์ด้วยรวมกันนะครับ ก็ในส่วนของภาพรวมนะครับ ในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ที่จะให้ไก่มีคุณภาพนะครับ ให้ไข่เราเยอะนะครับสำหรับที่สวนของเรานะครับ เราผมตั้งไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการให้ไข่นะครับ ก็ปัจจัยก็มีไม่เยอะนะครับ อันดับแรกคือเรื่องอาหารนะครับ นี่นะครับ อาหาร อาหารที่เราจะให้ไก่นะครับ ต้องอามีปริมาณที่เพียงพอและทั่วถึงนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ อาหารไก่ไข่นะครับ เขาจะให้ในจำนวนอัตรา หนึ่งจุดสอง กรัมนะครับ เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง กรัม ต่อตัวนะครับ ต่อวันนะครับ ต่อวัน ต่อตัว ต่อวันนะครับ ก็ที่สวนนะครับ ครูตั๊บนะครับ เราก็จะแบ่งให้นะครับ ในช่วงเช้า ผมจะให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง ในการให้อาหารนะครับ ก็จะเทใส่ลงไปในรางอาหารนะครับซึ่งเราได้ออกแบบดีไซน์เองนะครับ รางอาหารแบบนี้นะครับมันจะดีตรงที่ อาหารนะครับจะไม่หล่นนะครับเศษอาหารจะไม่หล่นนะครับ เศษอาหารไม่หล่นนะครับแล้วก็ ไก่ก็จะจิกอาหารได้หมดนะครับได้หมดไม่มีการร่วงหล่นนะครับ ลดการสูญเสียนะครับ สองก็คือ ในเรื่องของอน้ำนะครับ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับไก่ไข่นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำนะครับ ต้องมีความทั่วถึงนะครับทั่วถึงนะครับ ระบบน้ำต้องดีนะครับต้องสะอาดนะครับอย่าให้มีการหมักหมมนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อสุขภาพของไก่ไข่ของเรานะครับ ดังนั้น ระบบน้ำของเราก็จะ ออกแบบนะให้เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบน้ำล้นลงมานะครับ ปรับเรทนะครับให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีตัววาล์วอยู่ตรงโน้นนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือวิตามินนะครับวิตามิน แร่ธาตุนะครับแคลเซียมนะครับ B วิตามิน B วิตามินสำหรับไก่ไข่นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่เพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราไข่ให้เรานะครับ แล้วก็ไก่ก็จะมีสุขภาพดีนะครับ ซึ่งวิตามินก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับหลากหลายคุณภาพนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ในส่วนของที่ฟาร์มก็จะใช้สองยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของปัจจัยที่สี่ก็คือ ระบบ ของเล้านะครับ เล้าเป็นยังไงนะครับ การออกแบบนะครับ ส่งเสริมให้ไก่นั้นสุขภาพดีไหมทิศทางลมนะครับลมโกรก ไหมนะครับ แสงแดดนะครับส่องถึงไหมนะครับไก่จะร้อนนะครับ ดังนั้นเราต้องดูนะครับ สิ่งแวดล้อมในเล้าไก่นะครับของเรานะครับว่า เรามีการถ่ายเทดีไหมอากาศนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศถ่ายเทไม่ดีก็จะทำให้ไก่นั้นไม่สบายนะครับ นี่นะครับ เราก็จะดีไซน์ให้มันแบบดีนะครับลมโกรกนะครับ ด้านหลังนี้พระอาทิตย์จะตกนะครับช่วงนี้นะครับ ทิศตะวันตกจะอยู่ทางนี้เราก็เดี๋ยวจะมีการมุงสแลนนะครับด้านข้างนะครับเพื่อ กันแสงแดดที่อาจจะส่องถึง ในส่วนของพื้นไก่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดความร้อนระเหย นะครับเข้าสู่ไก่นะครับ ปัจจัยที่ ที่ห้านะครับ ปัจจัยที่ห้า มีอะไรบ้างอาหาร น้ำ อาหารน้ำวิตามินนะ แวดล้อม แล้วก็ปัจจัยที่ห้านะครับ ก็คือเกี่ยวกับระบบของแสงนะครับมีนะครับ แสงก็ มันจะมีผลนะครับในการที่จะกระตุ้นนะครับ ให้ไก่นั้นมีอัตราไข่ที่ดีนะครับ แต่ว่าการเปิดก็ต้องเป็นไปตามโปรแกรมนะครับส่วนใหญ่เขาจะเปิด ในช่วงที่เรารับไก่มาสองวันแรกก็จะเปิดทั้งวันนะครับ หลังจาก นั้นก็จะเปิด หนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือช่วงเย็น เวลา สิบแปดถึงสิบเก้า น.นะครับในสัปดาห์แรก สัปดาห์ที่สองก็จะเพิ่มเป็นอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเปิดไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ พอสัปดาห์ที่สามก็จะเปิดถึง ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สี่ก็จะเปิดถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสองนาฬิกา จนครบ แล้วเราก็จะเปิดแบบ นี้ตลอดเลยนะครับก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตลอดเลยแล้วก็จะมีเปิดอีกทีช่วงเช้า เวลา หกถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่คือปัจจัยหลักๆนะครับ ภาพรวมคร่าวๆนะครับที่ จะทำให้เรานั้นได้ไก่ไข่ที่มีคุณภาพนะครับ ดังนั้น เราก็ต้องสังเกตดูไก่เราด้วยนะครับว่า สุขภาพดีไหมนะครับการกินอาหารเป็นยังไงไก่ป่วยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับไก่จะสุขภาพดีเราดูยังไงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไก่รับมาได้อ่าสิบวันแล้วนะครับ หงอนจะแดงนะครับหงอนจะแดงนะครับ หงอนและเหงียนจะแดงหน้าก็จะแห้งนะครับ นี่นะครับลักษณะไก่ที่สุขภาพดีนะครับ ถ้าอายุถึงเขาก็จะพร้อมไข่ให้เรานี่นะครับ ก็มาพูดคุยกันคร่าวๆนะครับ สำหรับการเลี้ยงบนกรงตับนะครับมันก็จะมีความสะดวกนะครับในเรื่องของการดูแลนะครับ การดูแล การจัดการนะครับมันจะง่ายนะครับ พามาดูภาพรวมนะครับคร่าวๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็มูลไก่นะครับจะลงมาตรงนี้นะครับเราก็ต้อง ทำการเก็บกวาดออกนะครับ อย่างน้อยก็สองอาทิตย์ นะครับเก็บกวาดสักครั้งหนึ่งนะครับป้องกัน การหมักหมมเชื้อโรคแล้วก็ เป็นที่ อยู่อาศัยของพวกสัตว์นำโรคพวกแมลงครับแมลงวันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกแบบนะครับดีไซน์เป็นรางนะครับ รางสำหรับในการที่จะ เคลื่อนย้ายมูลไก่นะครับ ให้มันลงสู่จุดปลายเล้านะครับ มันก็จะทำให้เราจัดการได้สะดวกนะครับ อันนี้กำลังดีไซน์นะครับออกแบบอยู่นะครับโดยใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่ง่ายๆนี่แหละครับ จะทำการ ออกแบบนะครับ ดี ไอ วาย ให้มัน เป็นรูปเป็นร่างให้ เพื่อจะเป็นต้นแบบให้เพื่อนๆนะครับที่ เลี้ยงไก่ไข่นะครับได้นำไปใช้นะครับ มันจะทำให้เรา ลดเวลาในการที่จะดูแลแล้วก็ จัดการเรื่องเราให้มันสะอาดนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอคร่าวๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทักทายยามเช้านะครับก็ ลาไปก่อนนะครับสำหรับเช้านี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันแห่งความรัก ขอให้ทุกท่านมีความรักที่ยั่งยืนนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ